ACCESS BANGKOK งานแสดงศิลปะนานาชาติครั้งแรกของไทย เปิดตัวที่ The Pinnacle Hall ไอคอนสยาม แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคม 2567 โดยผสานความเชี่ยวชาญระดับโลกในการจัดงานแสดงศิลปะของผู้จัดงานเข้ากับแพลตฟอร์มดิจิทัลล้ำสมัยของอาตู นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวัฒนธรรมของรัฐบาลเกาหลี ซึ่งมุ่งเปิดโอกาสใหม่ๆในระดับโลกให้กับแกลเลอรี่เกาหลี ACCESS BANGKOK และจะเป็นงานแสดงศิลปะแห่งแรกในประเทศไทยที่ผสานประสบการณ์ออฟไลน์และออนไลน์เข้าด้วยกัน เปิดโอกาสให้นักสะสมสามารถมีส่วนร่วมได้จากทุกมุมโลก ด้วยการตระหนักถึงศักยภาพของกรุงเทพ ในฐานะเมืองหลวงทางวัฒนธรรมที่กำลังเติบโต เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 ธันวาคม ณ ไอคอนสยามค่ะ